ผัดเผ็ดปลาไหล แซ่บๆ เอา ตอนแรกพ่อน้องออมใส่น้ำมันไปนิดนึง เอา นี่ทีเด็ด ทีเด็ดครับผม ปลาไหลทำไว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว พริกแกงตำเอง ดูใกล้ๆ ครับ เอา ขั้นตอนแรกพ่อน้องออมจะเอา โอ้ กระทะร้อนไวมากครับ กระทะฮ้อนไวขนาดพี่น้องเอ้ย กระทะเหล็กตราตีมือ ความร้อนบ่ต้องห่วงพี่น้อง ฮ้อนไวขนาด ใส่เตาถ่านแดงๆ แป๊บเดียว ผัดเผ็ดปลาไหล ทีเด็ด ใส่ลงไป ความร้อนบ่ต้องห่วงเลยพี่น้องเอ้ย กระทะดีเลย เอา ดับคาว ของซาว ใส่ลงไป อ๋อ ใส่เหล้าขาวจักหน่อยพี่น้อง ทีเด็ดน้ำล้างครกเลยพี่น้องเด้อ ใส่ลงไปเลย แซ่บๆ ถ้าน้ำแห้งก็คือว่าใช้ได้ เท่านั้นตัว ผัดเผ็ดปลาไหล ถ้าน้ำแห้งคือโอเค อู้ ฮ้อน อู้ เอา ขั้นตอนต่อไปพ่อน้องออมจะใส่ตัวนี้นะพี่น้องเด้อ ใบยี่หร่าหอมๆ ตามด้วยกระชาย มะเขือ แล้วก็พริกซอยลงไป ทีเด็ด เม็ดพริกไทยสดโรยลงไป เอา คนให้เข้ากันบัดนี้ ผัดเผ็ดปลาไหล สูตรพ่อน้องออม ร้อนๆ ใส่ใบยี่หร่าหอมๆ ขั้นตอนต่อไปพ่อน้องออมจะปรุงไปเลย เอาขั้นตอนการปรุง ดูใกล้ครับตากล้อง ซีอิ๊วขาว 1 ช้อน รสดี ครึ่งทัพพี แป้งนัว ตามใจชอบ ซอสหอย คนให้เข้ากัน เท่านี้ก็หอมแล้วครับ ส่ำนี้ก็แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ พ่อน้องออมสิบ่คนแฮง ย้านเนื้อปลาไหลมันแตกนะ พ่อน้องออมสิค่อยๆ คนเอา ใจเย็นเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆ เหมือนกันพ่อน้องออม ผัดเผ็ดปลาไหล เอาละบาดนี้ เอา พ่อน้องออมสิปิดฝาทิ้งไว้ ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์นะ คันมักก็กดไลค์ ถืกใจกดแชร์ ขั้นตอนการทำนี่พ่อน้องออมสิเอาไปใส่ไว้ในช่องซิมเบิงแฟนเพจเด้อพี่น้องเด้อ ฝากไว้นำแน่ เอา เดี๋ยวรอปลาไหลสุกจะมากินข้าวกันครับ มาพี่น้องมา หอมขนาด เรียบร้อยครับผม สุกเรียบร้อย มาเบิ่งกันใกล้ๆ อู้ ฮ้อนฮ้อน หอมพี่น้อง ผัดเผ็ดปลาไหลพ่อน้องออม ไปแซ่บๆ กัน เทเบิ่ง เอา ผัดเผ็ดปลาไหลแซ่บๆ อื้อหือ น้ำบาดเลย